สบายดีพี่น้อง <laughs> แม่หมอนก็อุ่นขั่วกะปูเด้อ สิป่นกะปูกิน ผู้ใดมักกินอาหารลาวๆ อาหารบ้านนอกเฮา มาเด้อ มากินนำแม่หมอนเด้อ สิป่นกะปูกิน ซื้อกะปูนำยายมื้อวานนี่ 10,000 กีบ 20 บาทบ่นะกว่า หลาย ลาวขั่วสุกเรียบร้อย นี่แม่หมอนมาอุ่นให้มันฮ้อน แล้วก็สิป่น ต้มน้ำปลาแดกป่น กินกับผักกาดหินเนาะ ผักกาดหินลาวก็ให้ หัวไชไคลาวก็ให้ <laughs> บ่ได้ซื้อได้ผักหอมผักแหมนะ เก็บให้หลาน ซื้อแต่อันนี้เพิ่นหั่นแหละ 10,000 กีบนะ ผักนะเก็บให้ลูกหลานซื่อๆ จะแม่นลาวจบยายข่อย แล้วก็สิปิ้งแหนมแน่นี่ แหนมก็ซื้อมาได้สองสามมื้อแล้วล่ะ ยังบ่ได้กิน เดี๋ยวสิปิ้งกินมื้อนี้ นี่ก็แม่หมอนปิ้งแหนมเลยพี่น้อง เห็นบ่ คักได้ปิ้งใส่หม้อกระทะนะ ไผสิว่าบ่คักก็อย่าเด้อ แต่แม่หมอนน่ะติดใจหม้ออันนี้เด้อบาดนี้ ปิ้งใส่เหล็กปิ้งนี่หมดให้มันก็หล่นลงกอง แล้วก็ไฟลุกวาบวาบวาบ อันนี้โอ้ยสำบายค่ะ สุกเลยนี่ เหลืองอ่อยห้อย อันนี้เฮาก็เอาไม้แทงแทง เดี๋ยวให้มันสุกข้างในนี่ เฮาก็แทงอันนี้ แทงอันนี้ มันสุกหมดข้างในนะฮะ บ่ได้ยาก แม่หมอนเฮ็ด สุกเลยได้นี่ เรียบร้อยเลยได้ นะ เป็นตาแซ่บบ่ล่ะ โอ้ย คักแม่หมอนได้หม้อกระทะอันนี้นะ หม้อกระทะย่างนะ คักอีหลี บ่ได้ยาก ได้เปลืองเหล็กปิ้งแล้วบาดนี้ เฮาก็ใส่ไฟอ่อนๆหั้นนะ บ่แม่นเฮาสิใส่ไฟแฮงเนาะ ใส่ไฟแฮงมันก็ไหม้ว่าซั่นซะ ไฟอ่อนๆ เฮาปิ้งนั่นแหละ มันก็สิสุกสม่ำเสมอว่าซั่นซะเนาะ เรียบร้อย ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ตากปลาก็บ่แห้ง ให้เฒ่าน้อยเพิ่นตัดตองกล้วยให้ สิห่อข้าวต้ม บ่มีแดดตากก็สิได้ลนไฟเอาหั่นแหละ ใบตองก็ได้
เอาบ่
เออ เออ พอส่ำนั้นแหละ เอาถ่านใส่เตาแล้วก็ลนไฟเอาเด้อ จนเอาค่อยสิห่อ
เป็นได
ลนไฟมันอ่อน แล้วค่อยสิห่อดอก ฝนตก ตากปลาก็กู้เขาแล้ว ฮุบก็มาตาราง โอ้ย <laughs> จักสิเฮ็ดแนวใดปลาแม่หมอน งมไว้ก่อน มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ ปุ่นกะปูแม่หมอนก็แล้วเรียบร้อย ปิ้งแหนม ผักกินกับ มาแซ่บๆ เด้อ มาลูกหลานกินข้าวนำแม่เด้อ มาเด้อ มาเด้อ หิวข้าวเลย จนบ่ายโมง <laughs> บ่ายโมงกินข้าวเช้า แม่หมอนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ โอ้ย ว่าสิแล้ว มา มา กิน กิน ปุ่นกะปู ปิ้งแหนม หน่อไม้ต้ม ผักกาดหิน มา แซ่บๆ ลูกหลาน เพื่อนมิตรสหาย มาเด้อ มาเด้อ
เฮ็ดไม้บานประตูก็ได้เด้
แซ่บนำกัน น่ากะปาดไม้นะ ไม้เช็ดโต๊ะแล้วเท่าเบิ่นกัน แซ่บๆ ปุ่นกะปู กินบ่ <laughs> นุ่งเครื่องเฮ็ดเวียกมีหุดมันเย็ดบ่เข้ากินนำแม่ดอก เออ สั่งเลย แดดมาอีกแล้ว เช้าตกแล้วก็แดด ครึ้มอีกแล้วเด้ แดดคราวเดียวแล้วก็ครึ้มอีก อาบน้ำก็จะไม่ได้อาบ ฮ้อน อาบน้ำสระหัว มีแฮง หน่อไม้ต้มนี่ก็แซ่บแซ่บ หวาน ต้มใส่เกลือแป้งนัวเนาะ น้ำตาลเด้อ ต้มหน่อไม้เด้อ แซ่บ หวานๆ นัวๆ
โอ้ย แม่แหละ นี่แหละ
อยากหยังก็เฮ็ดกินได้แม่หมอนน่ะ เฮ็ดเป็นหมด ถ้าอยากกินอีหยังนะแม่หมอนน่ะ <laughs> เฮาก็โอเค ค่ะ อยากเฮ็ดแล้วบ่เฮ็ด คันคิดอยากแล้ว เฮ็ดกินเป็นหมดอีหยังก็ อาหารการกินลาวๆ เฮานี่เฮ็ดเป็นหมดนั่นแหละ ต้มขนม
โทรถามมาเบิ่งแล้ว เดี๋ยวไปเอา เออ สิไปเลยนี่แล้ว ไม่ต้องไป ก็ท่าน เออ
ถามได้เลย ฝนสิตกอยู่กะถ่าน กะถ่านใส่ฝน
โอ้ แล้วมันไปทางไหน ไปขี่เลยเนาะ ใช่ เอาเบิดนะ เอาไปก่อนแล้ว
ยัง
เออ มึงละ เป็นไง เห็นบ่
บัดนี้ก็เว้าดังอีหลีนะ เอ้ย สู้ก็ได้ มันจะบ่เว้าดังๆ หมู่กูมาเล่นนำกัน ก็แล้ว ยังลูกกูกะ
อ่ะ ครับ ซื้อไปพอเด้อ ซื้อไป 20 พัน
ปุ่นกะปูแซ่บ
ซื้อน้ำแข็งมา
แหนมบ่แซ่บบ่ได้แหนม <laughs> บ่แซ่บส่ำปุ่นกะปูซ้ำ
น้ำแข็งไปฮอดกูซื้อ
ปุ่นกะปูแซ่บกว่า
เดือนมันซื้อ 4 พัน ใบ 20 พันสองใบ
แล้ว 50
60 แล้วอ่ะ ของซื้อแกงมันน่ะกระทงหนึ่ง เดือนจะซื้อแกงกันเบิด
ไอ้น้องแก้เสื้อตลอด เสื้อมันนุ่งเลยเนาะเจ้า
ไป
มันนุ่ง มันแก้
โอ้ย โทษละ
มันแก้ยากเลย
มันมีเสื้อตัวไหน มีตัวขับๆ บ่เสื้อนะ
นี่
จะหานุ่งตัวมันใหญ่เหรอวะ ตัวมันแก้ง่ายเหรอวะ
ไปทางอื่นน่ะ
โทษพุงอยู่
เอาอยู่ในเฮือนเนาะ มันไปใส่
โทษ
ตื่นได้ช่วยสิตาย มันยัง มึงไปผ่านเด็กเหรอ
เร็ว
อ้วนหลายก็ยาก ใส่เสื้อผ้ายากเนาะ
บัดตอนแก้ยาก
อ้วนหลายก็ยาก นุ่งเสื้อผ้ายาก
คือเสื้อตัวนี้แล้วเนี่ย เอามาแต่วิทย์แต่พอดีบัด
ไปนะ แล้วก็มันจะใจเยอะ
อ่ะ คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บาย